เหรียญทองแดงและทองสองเหรียญกลับบ้านกับทีมแบดมินตันเยาวชนของไทย หลังจากที่ได้รับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ในศึก บี ดับเบิลยู เอฟ World Junior Championship สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองกูวาฮาประเทศอินเดีย การชนะที่ยิ่งใหญ่และความเป็นไปได้ที่น่าตื่นตาตื่นใจ ทีมแบดมินตันเยาวชนของไทยได้ทำให้ชาวไทยตื่นเต้น และเป็นที่ขยันเมื่อพวกเขาเดินทางกลับบ้านเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมกับเหรียญทองแดงและทองสองเหรียญที่ได้รับจากการแข่งขันโลกในเมืองกูวาฮาประเทศอินเดีย การแข่งขันที่มีความสำคัญมาก และเป็นที่รักของชาวไทยนี้ได้นำเหรียญทองและทองแดงกลับบ้านได้อย่างยิ่งใหญ่ ทำให้ทีมแบดมินตันเยาวชนของไทยได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น และเป็นที่เคารพจากพลอากาศเอกมณฑลสัชชุกรนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทย แต่ที่นี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจ ทีมนักตบลูกขนไก่เยาวชนไทยได้แสดงความสามารถที่ยิ่งใหญ่ในศึกนี้ โดยได้คว้าเหรียญทองและทองแดงสองเหรียญ ซึ่งเหรียญทองได้รับจากนักแบดมินตันหญิงเดี่ยวที่มีชื่อเสียงอย่าง หนูแหวน อัญพัชร์ พิชิตปรีชาศักดิ์ ซึ่งได้สร้างประวัติศาสตร์เป็นนักแบดมินตันหญิงเดี่ยวไทยคนที่สามที่ได้คว้าแชมป์เยาวชนโลก นอกจากนี้ยังมี รวงข้าว ยาตาวิมินเกตเกลี้ยงในประเภทหญิงเดี่ยวและ โชยุ กชพรชัยชนะและ เอีย ปณวีพลเยี่ยมในประเภทหญิงคู่ที่ได้นำเหรียญทองแดงกลับบ้าน และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนรู้ไม่ถึง นอกจากการชนะที่ยิ่งใหญ่นี้แล้ว ทีมแบดมินตันเยาวชนของไทย ยังได้สร้างประวัติศาสตร์ ในการสร้างชื่อเสียงของไทย ในอารีนากีฬาอาชีพทำให้ไทยเป็นที่รู้จัก และเป็นที่นิยมในเกมแบดมินตันในระดับโลก เหรียญทองแดงและทองสองเหรียญนี้ได้นำความสำเร็จและความเป็นไปได้ที่น่าตื่นตาตื่นใจ มาให้กับทีมแบดมินตันเยาวชนของไทย และทำให้ไทยเป็นที่รู้จัก และเป็นที่เคารพในเกมแบดมินตันในระดับโลก คุณคิดว่าทีมแบดมินตันเยาวชนของไทยจะมีความสำเร็จอีกมากขึ้นไหม คุณคิดว่าพวกเขาจะสามารถนำความสำเร็จนี้ไปไกลขึ้นไหม